สวัสดีครับ นอนนอกบ้านนะครับ วันนี้จะพามาชม พามารีวิว บูทูธนะครับ ติดหมวก ไว้สำหรับเดินทางนะครับ อินเตอร์คอม ไว้คุยไว้ฟังเพลงนะครับ เชื่อมต่อกัน จะเป็นตัวน้องเล็กนะครับ มี 2 ตัวนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นของ Sena Sena ตัวน้องเล็กเลย SMH 5 นะครับถ้าจำไม่ผิด ตัวที่ 2 ก็จะเห็นกันบ่อย น่าจะเป็น เกือบใช้กันเกือบทุกคนนะครับ ที่ราคาถูกๆ ตัวนี้จะเป็น Vimoto V8 นะครับ เป็นของแบรนด์จีนนะครับ ตัวนี้ผมสั่งมาจาก Shopee ตัวของ Sena นี้ผมได้มาจาก Honda นะครับ Honda ส่งมาให้ใช้ Honda ประเทศไทย ก็ รีวิวตัวแรกก่อนเลย Sena ครับ Sena ตัวนี้ก็จะเป็นตัวน้องเล็ก ราคา ถูกที่สุดเขาว่านะครับ ก็ อินเตอร์คอมหากันได้ในระยะใกล้ แล้วก็ฟังเพลง คุยโทรศัพท์คุยไลน์คุย เชื่อมต่อได้หมดนะครับ เหมือนกับ Vimoto V8 นะครับ ก็เชื่อมต่อได้เหมือนกัน อินเตอร์คอมกันก็ได้ คุย ผ่านโซเชียลก็ได้นะครับ ทางไลน์ทางอะไรได้ ระบบเสียงเป็นยังไง มี ตัว Sena ครับ Sena นี้ผมว่า มันจะออกไปทางแหลม ไม่มีเสียงทุ้ม แล้วเสียงจะเบากว่า V8 ตัวนี้ครับ V8 นี่ เสียงเบสมาเสียงทุ้มมา เสียงดังฟังชัดนะครับ ตัวนี้ ทั้งสองตัวก็จะเป็นมีระบบตัดเสียงทั้งคู่ ก็ถามว่าตัวไหนดีที่สุดเรื่องเสียงผมว่าตัวนี้เลยครับ V8 อันนี้ออกจากตัวนี้ออกจากแหลมไปหน่อย ออกไปทางแหลม เหมือนทวิตเตอร์ครับตัวนี้ เสียงซับเสียงทุ้มไม่ค่อยมีครับ ก็ เรื่องราคานะครับ ราคาตัวนี้อยู่ที่ 3,800 3,900 นะครับ ตัวนี้ก็จะ อยู่ที่อยู่ 1,600 ถึง 1,900 แล้วแต่ร้าน ผมได้มาอยู่ 1,600 นะครับ เท่ากับซื้อตัวเนี้ยซื้อตัวเดียว ได้ตัวเนี้ย2ตัว ระบบเสียงตัวนี้ ผมให้ดีกว่า ผมขับมาจาก เชียงใหม่นะครับ ไปกลับก็ยัง แบตยังไม่หมดนะครับ ตัวนี้ Sena ยังไม่ได้ลอง Sena ว่า ใช้ได้กี่ชั่วโมง ผมว่าน่าจะพอๆเท่าๆกันนะครับ รูปลักษณ์นะครับ รูปลักษณ์ก็จะผมว่าแล้วแต่คนชอบ Vimoto ก็เห็นกันบ่อยนะครับ ก็จะสวยอยู่ Vimoto ตัวนี้ แบรนด์ไม่ค่อยออก แบรนด์อยู่ข้างใต้ ถ้าใครไม่รู้ว่าเป็นของ Sena ไหมก็ อาจจะว่า มันไม่ใช่ของ Sena มันแบบของทั่วๆไปอย่างเงี้ย แต่ระบบตัดเสียงเนี่ยผมว่าดีกว่า ตัวนี้ก็ดีเหมือนกัน แต่ลมมาเลยครับตอนนี้ อุปกรณ์ภายในกล่องมีให้หมดทั้งคู่นะครับ ตัวครึ่งใบมีให้เหมือนกัน ตัวสายตัวไมค์มาให้2ตัว ใส่เต็มใบกับครึ่งใบ เหมือนกัน ตัวนี้จะต่อไม้ได้2ตัว ต่อ วอนะครับ ได้ตัวหนึ่ง ตัวนี้จะต่อไม่ได้ ตัวนี้ผมว่าน่าจะกันน้ำดีกว่า ก็ลอง เอามา ให้เผื่อพิจารณานะครับ เป็นทางเลือก แต่ตัวนี้ถูกผมว่า ดี ใช้ได้ระดับหนึ่ง ผมใช้มา5 เดือนแล้ว ยัง ทนแดดทนฝนอยู่ครับตัวนี้ แต่มัน สำหรับผมคิดว่าครึ่งใบเนี่ยไมค์มันจะเปียกไหม ผมเป็นคนใส่แว่นนะครับเลย ชอบใส่ครึ่งใบมากกว่า ตัวเต็มใบไม่ค่อยใส่ เพราะว่ามันเข้าถอดเข้าถอดออกยากมันต้องใส่แว่น ตัวนี้ไม่ต้องถอดแว่นนะครับ ใส่สวมทีเดียวสบาย เดี๋ยววันหลังค่อยมารีวิวหมวกกันน็อกแล้วกันนะครับ ว่า ผมมีอยู่3ตัวหมวกกันน็อกว่าตัวไหน ดีไม่ดียังไง ก็ลองไปเลือกดูนะครับ สำหรับคนที่อยากจะใช้ อยากจะเล่นบูทูธติดหมวก ลืมบอกไปนะครับ 2 ตัวนี้อินเตอร์คอมทางไกล รถต่อรถไม่ได้นะ ไม่ค่อยดีนะครับ ไม่ค่อย work ไว้สำหรับคนซ้อน คนซ้อนครับ คนขับกับคนซ้อนนะครับ คุยกันจะชัดกว่าระยะไกล ผมว่าเขาว่าไม่ได้นะครับ ครับยังไงฝากกดติดตามกด แชร์กดไลค์ด้วยนะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ ให้กับช่อง ขอบคุณครับ